วิธีการทำชุดที่น่าทึ่ง และวิกสำหรับ LOL ชุดบัลเล่ ชุดซินเดอเรลล่า ชุดมินนี่เมาส์ ชมวิดีโอนี้และอีกมากมายในวิดีโอใหม่ของเรา
Wow!
ตุ๊กตา LOL พวกนี้แฟนซีมาก ชุดของเราทันสมัยและมีเอกลักษณ์มาก เราคือสาวที่ทันสมัยที่สุด เฮ้ย เราอยากได้ชุดสวยๆเหมือนกัน ช่วยพวกเราให้ดูแฟนซีทีสิ เลือกแบบที่เหมาะสม เลือกความยาวที่ใช่ ใช้มันเป็นแขนเสื้อ เย็บด้านหลัง ทำกระโปรงจากผ้าเดนิม และตัดมันออก ใส่กาวร้อนติดกระโปรง ตกแต่งด้วยลูกปัดอันเล็ก ทำสร้อยข้อมือจากเชือกตกแต่ง ใช้แว่นตาเก่า เคลือบขอบด้วยอะคริลิกสีขาว งอลวดเป็นหูแมว ติดกาวร้อนที่แว่นตา ทาหูสีขาว เลือกบูทสีขาว ว้าว คุณน่ารักมาก ฉันอยากจะทันสมัยเหมือนกัน เพื่อนรักไม่ต้องห่วง เธอจะได้ชุดที่ทันสมัยเหมือนกัน วาดแบบชุดบนผ้าเดนิม ตัดมันออก งอขอบด้านบน ติดกาวตะเข็บด้านข้าง ลองมันบนตุ๊กตา ติดแถบด้านหลังไขว้กัน ตัดตีนตุ๊กแกชิ้นเล็ก ทากาวที่ด้านหลังและติดมันที่แถบ ตัดกระเป๋าเล็กๆสองอัน และติดมันบนชุด ทำเข็มขัดจากเชือก ทาตะเข็บ ทำกระเป๋าที่ทันสมัยจากอุปกรณ์เสริม ปิดรูในลูกปัดด้วยกาวร้อน เคลือบมันด้วยสีทองอะคริลิก ติดโซ่ เคลือบส่วนสีแดงของรองเท้า LOL ด้วยสีทอง ตอนนี้เธอก็ทันสมัยเหมือนกัน โอ้ yes ดูกระเป๋ากลิตเตอร์ของฉันสิ เธอคิดยังไงกับกระโปรงของฉัน
Wow!
วาดหุ่นของ LOL บนผ้ายืด พับผ้าครึ่งหนึ่ง ตัดและติดกาวที่ขอบ ลองบอดี้สูทที่ตุ๊กตา ตัดยางยืดเป็นแถบบาง ตัดแถบจากผ้าโปร่งตามกว้างที่ต้องการ ผูกห่วงผ้าโปร่งกับยางยืด คลุมริบบิ้นด้วยผ้าโปร่ง ใส่กาวร้อนที่ปลายของยางยืด นักบัลเล่ต์กระโดดลงไปในกระโปรงบัลเล่ต์ของเธอ เล็มขอบของกระโปรงตามยาวที่ต้องการ ใช้ขนนกตกแต่งสีชมพู สั้นที่สุด ติดมันที่ด้านหน้า และตกแต่งด้วยเพชรปลอมขนาดใหญ่ ตกแต่ง bodysuit ด้วยเพชรปลอมขนาดเล็ก ใส่กาวร้อนกับฐานของเทียร่า ติดที่มัดผมซิลิโคน ตกแต่งผม ได้เวลาสำหรับรองเท้า ทากาวที่รองเท้าตุ๊กตา โรยด้วย glitter สายตาทุกคู่จะเห็นรองเท้าที่เป็นประกาย ตุ๊กตา LOL กลายเป็น ballet queen ตัวจริง บัลเล่ตัวน้อย การเต้นมันวิเศษมาก เรามาเย็บชุดพิเศษสำหรับ LOL Cinderella วัดยางยืด glitter เย็บให้แน่น ตัดแขน ตัวบนเรียบร้อย เย็บผ้าโปร่งสีฟ้าที่ริบบิ้นยางยืด เย็บขอบ กับโปร่งพอดีเป๊ะ ใช้วงแหวนของขวดสีเป็นที่คาดผม ใส่กาวร้อนที่ขอบ ห่อผ้าโปร่งรอบๆ ตกแต่งที่คาดผมด้วยลูกปัดดอกไม้ รองเท้า glitter ทำให้ลุคดูสมบูรณ์ เบบี้ซินเดอเรลล่าพร้อมไปงานเต้นรำ ในขณะที่สาวๆ fashionista จับกลุ่มคุยกันอยู่นั้น ชุดของ LOL ของเราก็เรียบร้อย ตอนนี้คุณชอบชุดของเราไหม ดูชุดที่วิเศษพวกนี้สิ เราไม่เคยเห็นตุ๊กตาที่ทันสมัยมาก่อน Baby LOL คุณพร้อมที่จะกลายเป็นตัวละครที่น่าหลงใหลไหม ทำหมวกจากดินเบาสีดำ ทำรูปร่างโค้งที่เป็นเอกลักษณ์เหนือคิ้ว ม้วนดิน และทำหูมินนี่เมาส์ ติดมัน ทำโบจากดินเบาสีชมพู เคลือบมันด้วยกาว แล้วโรยด้วย glitter สีชมพู ใส่จุดสีขาว และติดโบเป็นมงกุฎ และนี่คือชุด เคลือบปลายของรองเท้า LOL ด้วยกาวและทา glitter LOL Minnie Mouse ชอบไปเดินในโลกของดิสนีย์ที่แสนวิเศษ
อืม
เอาชุดมินนี่เมาส์ออก ทำผมจากดินเบาสีม่วง แบ่งผมบนหน้าผากด้วย Modeling Tool ทำผมสไตล์ Cosmic Queen จากดินอันเล็ก เคลือบมันด้วยกาว แล้วโรยด้วย glitter เอา glitter ส่วนเกินออกจากหน้าและตัวด้วยแปรง Cosmic Queen ต้องการชุดที่เข้ากัน ขาสั้นโอเคไหม ไม่หรอ เดรสล่ะ ไม่มีทาง และชุดที่ไม่มีแขนนี้ล่ะ นั่นคือสิ่งที่ฉันต้องการ เคลือบส่วนสีดำของชุดด้วยกาว โรยด้วย glitter ทาเข็มขัดสีเงิน ชุดเรียบร้อย เรามาทำ DIY รองเท้า ทา LOL บูทสีเงิน ใช้แว่นตา LOL รูปหัวใจ ทาขอบสีขาว โรยด้วย glitter Cosmic Queen เป็นประกายและแวววาว เย้ ในที่สุด ฉันก็สามารถเดินทางข้ามอวกาศที่รอคอยมานานนี้ได้ด้วยชุดนี้ เรามาเปลี่ยนตุ๊กตา LOL เก่ากัน หน้าคุณสกปรกมาก ทาเปลือกตาสีเหลืองโดยใช้แปรงบาง ติดดาวนุ่มๆที่ตุ๊กตาเป็น bodysuit ติดกาวแบบเดียวกันที่ด้านหลัง ติดดาว เรามี bodysuit ที่เป็นประกาย เรามาลองเอาสีออก
Hmm.
ห่อหัวของตุ๊กตาด้วยถุงพลาสติก ใช้ทิชชู่เปียกที่แห้ง ติดมันบนหนังยาง เคลือบหัวด้วยกาวสีขาวและปล่อยให้แห้ง พันไหมพรมให้เรียบให้ทั่วกระดาษแข็ง แบ่งตามสี ตัดไหมพรมตรงกลาง กาวชุ่มและแห้งแล้ว เอาทิชชู่และถุงพลาสติกออก ออกแบบวิกบนทิชชู่ ตัดมันออก และลอง ใส่กาวร้อนที่ขอบของวิก และติดไหมพรมสีสันสดใส ทากาวด้านในขอบ และติดไหมพรม วิกเสร็จแล้ว แต่เราต้องปิดสีที่หน้าผาก ติดไหมพรมสั้นด้านในของวิก เล็มตามความยาวที่ต้องการ ทำไหมพรมให้แตกออกด้วยเข็ม ผมยาวนี้มันติดง่ายมาก เล็มไหมพรม เราได้ผมที่หนาและสีสันสดใส LOL เรามาทดลองผมของเธอกัน
Mm.
ได้เลย ฉันอยากลองทรงผมที่แตกต่างกัน แบ่งผมสองข้าง ติดมันด้วยไหมพรมสีเหลือง ตัดไหมส่วนเกินออก เธอดูน่าทึ่ง ที่คาดผมสีชมพูจะทำให้ลุคสมบูรณ์
Wow!
เพื่อนมาเยี่ยมตุ๊กตาของเรา เธออยากลองวิกและอยากได้แบบเดียวกัน
Hmm.
เรายินดีที่จะทำวิกให้เธอด้วย เธออยากจะลองทรง ponytail ไหม ได้สิ ฉันดูดี ฉันฝันถึง ponytail ที่นุ่มนิ่มเสมอ คุณชอบอะไรมากที่สุดในวิดีโอนี้ LOL Wig ชุด Cosmic Queen กดไลค์ สมัครสมาชิกที่ลาลิลู และคลิกกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอที่น่าตื่นเต้นใหม่ๆของเรา